สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เด็กๆร่วมกลุ่มอะไรกันนะลูก ฮะ พามาดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมนะคะ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ไหนลูกวันนี้จะเล่นอะไรให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูไหม อาสตูลทำอะไรกับน้องอะลูก ฮะ อุ้ยสตูลของแม่น่ะ ดูนะคะ ดูความน่ารักของนาง พาน้องเล่นค่ะ พาน้องเล่น เล่นที่ลับเล็บอันเล็กเหรอลูก ฮะ ที่ลับเล็บอันนี้แม่กิ่งซื้อมาไว้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่น พอมีเด็กๆรุ่นเล็กเข้ามา ก็จะเล่นกันค่ะ ก็เลยเอาออกมาให้เล่น ไหนไหนไหนสตูลพาน้องเล่นเหรอลูก สาวน้อยปุกปุยของเราค่ะ สาวน้อยขนปุยหางกระรอก ใช่ไหมลูก สตูลหางกระรอกค่ะ ส่วนคนอื่นๆก็ตะมุตะมิปุยมุยกันนะคะ ดูเด็กๆ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเล่นกันไปเพลินๆนะคะ ตอนนี้กลุ่มเสือของเรารวมตัวค่ะ นำทีมโดยเสือสตูล เสือสตูลนำทีมแล้วก็น้องๆก็คอยเล่นหางค่ะดูนะคะ เสือน้อยของเรา เห็นหางพี่สตูลมันสวยเหรอลูก ฮะ เล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ แม่เอาขวดน้ำให้เล่นไม่ยอมเล่น ยิ่งพัดลมพัดปิวหางเขานี้ฟูฟ่องค่ะ <laughs> ดูดูดูตีลังกา โอ้ย คนสวยเนี่ย ดูน้องก็อยากจะเล่นหางค่ะ ไอพี่ก็ห่วงห่วงตีลังกา เป็นอะไรที่น่ารักมากมายค่ะ สตูลกับเสือน้อยของเรา กอดหางพี่สตูลไว้เลยลูก กอดหางพี่สตูลไว้เลย ไม่ว่าทำอะไรก็น่ารักไปหมดค่ะสำหรับสตูลของเราเนาะ ยิ่งนับวันยิ่งโตยิ่งสวยขึ้น แล้วก็มีแต่ความน่ารักให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ชื่นใจ ทุกวันนี้ เอฟ ซี บางท่านก็ยังพูดถึงอดีตของน้องอยู่ค่ะ อดีตของสตูลยังนึกภาพ ยังยังเป็นภาพที่ติดตาติดใจอยู่ค่ะ กับภาพที่สาวน้อยขนก็ไม่ค่อยจะมีพุงก็ป่องๆ หางก็รีบๆเกอะกังใช่ไหมลูก ฮะ หางก็รีบๆเกิดกังค่ะ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เข้ามาถ้าไม่เห็นภาพเอ่อเก่าๆของสตูลก็ไปติดตามดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ไปติดตามดูคลิปเก่าๆของสตูลตั้งแต่ตอนเล็กๆได้ค่ะที่เข้ามาและช่วงที่น้องป่วย ถ้าเปรียบเทียบตอนโน้นกับตอนนี้แล้วจะต่างกันลิบลับมากๆเลยค่ะ ความต่างจะมีมากมาย เอฟ ซี บางท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะบอกว่าทำไมมีแต่คนพูดถึงสตูลสตูลก็เป็นเพราะว่าน้องมีมีสตอรี่ที่แบบว่า ผ่านชีวิตความเป็นความตายมาค่ะ แล้วก็ชีวิตที่ทำให้แม่ต้องลุ้นอยู่ทุกวันว่า จะไหวหรือไม่ไหว กับสาวน้อยที่พุงป่องๆบางทีแม่กิ่งจับเช็ดทีแม่กิ่งก็กลัวพุงแตกค่ะตอนนั้นเนาะ แต่ตอนนี้ จับพุงก็จับไปเหอะค่ะ ทุกวันนี้ต่างกันมากขนลิบลับขนฟู ดูนะคะพัดลมพัดลมเป่าขน ขนนางก็นิ่มๆค่ะขนนิ่ม อ่าจอบจอบจอบ จะจอบหาใครอีกอะลูกฮะ เตรียมจอบกระโดดนะคะดูท่าจอบเขาเออ เตรียมจอบแย่เขา เป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็เอ่อสุขภาพจิตดีค่ะสตูลเท่าที่แม่กิ่งสังเกตนะคะ น้องจะมีความซุกซนแล้วก็มีความฉลาด แล้วก็ไม่เกเรกับใครค่ะ ใครๆมาก็จะ หอมน้องได้ เอาไง เอาไงเมื่อกี้จอบใครลูกฮะ เมื่อกี้สตูลจอบใคร มานั่งพักยกนะคะ เด็กๆแต่ละคนก็จะมีมุมน่ารักของแต่ละคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กโซนในบ้านหรือว่าเด็กหลังบ้านเด็กหลังบ้านของเราก็จะมีความน่ารักเหมือนกัน แล้วก็ ลูกๆของแม่กิ่งแต่ละคนก็สัดส่วนใหญ่จะเป็นแมวขี้อ้อนค่ะ จะเป็นแมวขี้อ้อนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกัน แต่เวลาเกเรก็เกเรค่ะ ส่วนมากเอ่อสัดส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้ที่เกเรกันเนาะตัวเมียจะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ตอนแรกๆแม่กิ่งก็ห่วงแม่ทองมา กลัวแม่ทองมาจะเข้ากับใครไม่ได้แต่พอไปไปมาๆแม่ทองมาเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายค่ะ นอกจากว่าคนไหนเกเรจริงๆ อย่างตอนนี้หนุ่มๆของแม่กิ่งก็จะปวดหัวอยู่เหมือนกัน อย่างตอนนี้สายฟ้า สายฟ้าของเราตอนแรกก็ดูสงบเสงี่ยมดีนะคะ อยู่เป็น แต่พอตอนนี้ก็เริ่มเกเรแล้วค่ะ พอเป็นหนุ่มก็เริ่มเกเร แต่สายฟ้าเนี่ยคนที่ปราบสายฟ้าได้คือใคร คือพี่ทองก้อนค่ะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกต เวลาสายฟ้าเข้าไปเกเรกับใคร พี่ทองก้อนจะเดินหาทันทีเลยนะคะ เหมือนกับมานว่าปรามไม่ให้ไปเกเรกับใคร แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้สตางค์ค่ะ สตางค์ของเราก็เริ่มเป็นหนุ่ม พอเริ่มเป็นหนุ่มก็เริ่มมีความเกเรค่ะ สตางค์ แต่ละวันแต่ละวันเด็กๆก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของพวกเขาไปค่ะ ตอนที่เขายังเด็กก็จะไม่เป็นอะไร แต่พอเริ่มโตเริ่มเป็นหนุ่มก็จะเริ่มเริ่มมีความเกเร แต่ถึงจะเกเรยังไงแม่ก็รักค่ะ เพราะว่า พวกเขาก็มีความน่ารักมากมาย คนไหนเกเรมากๆ แม่กิ่งก็จะทำยังไง กำราบยังไงก็เนี่ยค่ะ เอาเข้ากรง ช่วงที่เกเรกันเยอะๆก็จะเอาเข้ากรงค่ะ เขาก็จะรู้ ตอนนี้สายฟ้าเป็นพี่เลี้ยงให้น้องก่อนค่ะ พาน้องๆเล่น เด็กๆบางช่วงก็จะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ คนที่ไม่ถูกกันก็อยู่ด้วยกันได้ แต่บางช่วงก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ต้องเอาแยกเข้ากรงค่ะ โดยเฉพาะช่วงเช้าจะเป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งวุ่นวายมากๆเนาะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าแมวบ้านอื่นเป็นอย่างแมวบ้านแม่กิ่งไหมคะ แมวบ้านแม่กิ่งเนี่ยช่วงเช้าจะเป็นอะไรที่แบบว่าวุ่นวายมากๆ เด็กๆก็จะแบบ เกเรกันค่ะ แต่พอช่วงบ่ายมาก็สงบลง ก็อยู่ด้วยกันได้ ทั้งๆที่ไม่ถูกกัน แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะแบบนี้ค่ะ ก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากๆ อากาศร้อนมากค่ะ ช่วง สองสาม วันนี้ เด็กๆในบ้านแม่กิ่งก็ต้องเปิดพัดลมไอเย็นให้เลยนะคะ เปิดพัดลมไอเย็นให้พวกเขาเลย เพราะว่าพัดลมเอาไม่อยู่ มันอบอ้าว ยิ่งช่วงหัวค่ำมายิ่งอบยิ่งอบอ้าวค่ะ แต่เด็กๆหลังบ้านเนี่ยจะไม่เท่าไหร่ เด็กๆหลังบ้านจะเปิดเฉพาะช่วงกลางวัน แล้วพอตกเย็นมาช่วงเด็กหลังบ้านเขาจะมีลมจากข้างนอกเข้ามาเนาะ ตรงช่วงสวนสวนหย่อมอะค่ะ มันรู้สึกว่าอากาศจะถ่ายเทกว่าข้างใน แม่กิ่งก็จะคอยดูลูกๆอยู่ค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกเนาะบ้านเราพัดลมแล้วก็เปิดหลายตัว เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าร้อนลูกๆก็ต้องร้อนเหมือนกัน ก็จะพยายามไม่ให้ลูกๆร้อนมากค่ะ เดี๋ยวจะเป็นฮีทสโตรกกัน ดูเด็กๆเล่นกันแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไปนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ